ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดาวราหูจะขยับย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 เวลา 9.44 น.จะส่งผลอย่างไรกับคุณก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกตรงนี้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้น คุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับ แล้วดาวเสาร์กับราหูเนี่ยมันเป็นคู่มิตรกัน คือมันถูกกันนั่นแหละ นะครับ แล้วช่วงที่ดาวราหูย้ายมาหมาดๆเนี่ยนะครับ ก็มาสัมพันธ์อยู่กับดาวเสาร์ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรว่า นะดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าราหูที่อยู่ตรงนี้มักจะนำพามาซึ่งโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งที่จะนำมาซึ่งรายได้ หลายคนบอกว่าราหูอยู่ตรงนี้เป็นราหูล้วงทรัพย์อะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ผมกลับมองตรงข้ามนะครับ ผมกลับมองว่าจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกร เริ่มที่จะสร้างหลักทรัพย์ฐานะให้กับตัวเองได้อย่างดี แล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับจะมีโชคดีการได้เงินได้ของได้สิ่งมีค่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเป็นไปได้ทั้งสิ้น อย่ากันนั้นเลย ชาวลัคนาราศีมังกรจากดาวราหูที่ขยับย้ายตรงนี้ ยังจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเองนั้นได้เริ่มกิจกรรมใหม่ๆ อาชีพที่สองซึ่งมีโอกาสจะทำควบคู่กันไป แต่ก็จะส่งผลดีกับชะตาชีวิตของคุณไม่น้อย สิ่งที่ควร ให้ความสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของการหาเงินในโลกออนไลน์ ไปดูให้ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณจะได้รับสิ่งนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้น และทำต่อๆไปแล้วมันดีมันเข้าที่เข้าทางหรือธุรกิจที่จะต้องมีการติดต่อยังต่างถิ่นแดนไกล ก็มักจะนำพามาให้ซึ่งความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในส่วนของข้อดีที่ผมพูดไปตรงนี้นั้นล้วนแล้วแต่ได้รับอิทธิพลจากดาวราหู จริงๆมันก็สัมพันธ์อยู่กับดาวดวงอื่นๆด้วยนั่นแหละ แต่ว่าในหมวดของดาวราหูนั้นซินแสหมิงก็หยิบยกมาอธิบายให้คุณฟังกันได้แบบชัดๆตรงนี้ นะครับถึงสิ่งที่จะมีจะได้นะครับกับชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนในข้อด้อยหรือว่าสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนั้นนะครับสองอย่างตรงนี้มองเห็นได้อย่างชัดเจนคืออย่าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจหรืองานใดๆที่เสี่ยงต่อกฎหมาย ธุรกิจหรืองานใดๆที่เสี่ยงต่อกฎหมายให้เลี่ยงเลย อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในทุกกรณี ไม่ว่าจะนำมาซึ่งรายได้รายรับหรือสิ่งที่ดีขนาดไหนจำที่แสหมิงบอกไว้ว่าให้พยายามเลี่ยงเลย นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญข้อที่2ก็คือว่า ดาวราหูที่อยู่ในเรือนการเงินตรงนี้อย่าไปลงทุนกับธุรกิจอะไรที่คุณเองนั้นไม่ได้มีความถนัด ทำในสิ่งที่ถนัดทำในสิ่งที่มีความรู้หรือเคยทำมาแล้วหรือมีความรู้อยู่ทำยังไงก็รวยในช่วงจังหวะที่ราหูอยู่ตรงนี้แต่อย่าไปทำในธุรกิจที่ไม่ถนัดหรือธุรกิจที่มัน เสี่ยง ต่อกฎหมายต่ออะไรก็ตามเลี่ยงได้พยายามเลี่ยงออกมาแม้ว่าสิ่งแวดล้อมหรือคนรอบข้างจะชักจูงหรือว่าชี้ให้เห็นว่าคุณจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ถ้าไม่ถนัดและยิ่งเป็นสีเทาด้วยขอให้เลี่ยงออกมานะครับนี่คือคำพยากรณ์จากซินแสหมิงถึงชาวลัคนาราศี มังกร นะอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีโอกาสจะศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมที่จะเอามาใช้กับงาน นะครับน่าจะเป็นในเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งแน่นอนที่สุดมันจะส่งผลดีให้กับคุณได้ในอนาคตมันจะเป็นอะไรที่คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต ซึ่งจะส่งผลดีในเรื่องของการเงินและรายรับของคุณได้อย่างดีขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีกับราหูที่จะย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 เวลา 9.44 น.และจะอยู่ตรงนี้ไป 1 ปีครึ่งนะครับยังไงก็แล้วแต่ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงจังหวะตรงนี้ผมมองว่าคุณจะได้รับทรัพย์หรือเป็นช่วงที่จะเริ่มเก็บในเรื่องของการเงินเริ่มที่จะรู้แล้วว่าเราจะมีวินัยในเรื่องของการเงินอย่างไรซึ่งก็จะส่งผลดีมากในโดยปกติเนี่ยเขาชอบพูดกันว่าราหูอยู่เรือนที่2เนี่ยเป็นราหูค้นทรัพย์ล้วงทรัพย์เฮ้ยแต่ของชาวลัคนาราศีมังกรราหูอยู่ตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีนะเว้ย นะครับรับทรัพย์ เป็นช่วงที่เก็บเงินมีสตุ้งสตังเข้ามาเป็นที่น่าพึงพอใจทีเดียวขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล